คุณผู้ชมเคยเห็นท่าดีใจของนักเตะคนนี้แปลกๆไหมครับ นักเตะคนนี้นะครับถูกเพิ่มเข้ามาในแพ็กเจลีกนะครับซึ่งท่าดีใจของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์ของส่วนตัวเขาเลยนะครับถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อก่อนนะครับเขายิงเข้าอ่ะท่าดีใจแม่งโคตรหลอนเลยนะครับทุกคนเนี่ยฮะเขาชื่อว่าบาเฟติมบี้โกมิสนะครับซึ่งถูกเพิ่มมาในแพ็กเจลีกนะครับทุกคนก็ส่วนสูง 184 นะครับอายุ 38 นะครับถนัดเท้าขวานะครับทุกคนเป็นสไตล์ Dribbling Forward นะครับหรือว่าลงมาแบบต่ำๆรับบอลในแนวต่ำนะครับค่าพลัง OVR ก็การทำเกมรุกอยู่ที่ 95 นะครับ ball control 74 นะครับการจบสกอร์ 91 ลูกโหม่ง 86 นะครับมีความดุดันที่ 73 นะครับความยิงแรงอยู่ที่ 84 นะครับพลังกระโดดอยู่ที่ 79 ความแข็งแกร่ง 88 นะครับเรื่องอื่นนี่คือ <laughs> ในอายุประมาณนี้นะครับ speed กับ speed ต้นนี่มองข้ามไปเลยนะครับ speed 60 นะครับ speed ต้น 54 นะครับคือไม่ต้องหวังผลแบบระยะแบบแทงบอลให้นะทุกคนรอยิงอย่างเดียวอ่ะ นะครับสำหรับ skill นะครับก็มี Cut Behind Turn Heading Rising Shot นะครับ Acrobatic Finishing First Time Shot One Touch Pass Two Passing ก็จะไปแนวนี้นะครับสไตล์ skill ของเขานะฮะอายุก็ 38นะรุ่นราวคราวเดียวกับโรนัลโดเลยนะครับปัจจุบันก็เล่นให้กับฟอนตาเล่นะครับเมื่อก่อนเขาเคยเล่นให้กับอัลฮิลาลนะครับสโมสรในลีกซาอุนะแล้วก็ก่อนจะย้ายไปที่กาลาตาสลายนะครับหลังจากที่ฟอนตาเล่จะดึงตัวกลับมานะครับผมก็จะมาเล่นตำแหน่งหน้าเป้านะครับซึ่งก็มีนักเตะที่จะคอยปั้นให้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเล่นเขาดูนะครับสักเกมหนึ่งนะครับอยากจะดูท่าดีใจของเขานะครับทุกคนจะทำมาสมจริงหรือเปล่านะครับสำหรับท่าดีใจผีหลอกของเขานะ คือถ้าใครได้ดูคลิปของเขานะครับเขาทำท่าดีใจนี้แหละครับผีหลอกเนี่ยแหละคานไปหาเด็กเก็บบอลแล้วแม่งเด็กเก็บบอลแม่งกลัว <laughs> มองหน้าสักพักแล้วก็วิ่งหนีนะครับแล้วเจ้าตัวก็วิ่งไปหาเด็กเก็บบอลคนนั้นแล้วก็ถอดเสื้อเป็นรางวัลให้เขานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยครับผม ไปครับเกมนี้จับโกมิดนะครับเล่นศูนย์หน้านะครับแล้วก็ให้กูลิตเบลลิงแฮมนะครับคอยปั้นเกมให้เขานะครับไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่านะครับขอแค่สักหนึ่งลูกก็ได้นะครับจะดูท่าดีใจของเขานะครับว่าจะหลอนเหมือนของจริงหรือเปล่านะครับก็โมเดลในการ์ตูนของเขานะครับเขาทำมาโอ้โหโคตรหลอนเลยนะทุกคนนักเตะยืนถือบอลอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนยิ้มนะครับอย่างกับยมทูตในหนังการ์ตูนเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี่แหละทุกคนคือผมมองแล้วโอ้โหโคตรน่ากลัวทำมาสมจริงมากนะครับสำหรับ patch นี้นะครับมันมีชื่อของนักเตะในเสื้อด้วยนะครับข้างหลังนะถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ ไปครับผม ซาโคจ่ายยาวขึ้นมาติดซาคาเรียนะฮะ กูลิตเล่นกับซาคาเรียมาที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมออกล่างครับผมที่โรเบอร์สัน เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้มาที่โรเบอร์สันโรเบอร์สันยกไปจังหวะนี้ แล้วเป้วิ่งแซงครับจังหวะนี้ยังไงยกมาโกมิดโอ้โหติดเซฟ นี่ครับผมเฮ้ยรู้สึกว่านักเตะที่มี speed แล้วก็ speed ต้นดีนะเหมือนมันจะแบบอัพมาให้แบบว่าเห็นประสิทธิภาพได้ชัดเจนเลยนะครับอย่างเมื่อกี้เป้วิ่งแซงอ่ะ เปิดไปจังหวะนี้โดกูโมงไม่ถึงฮะแล้วฝั่งเขาเอ็มบัปเป้จ่ายมาแล้วเบลลิงแฮมสวยฮะยังยื้อไว้ได้ เนต้าเบิ้ลมาแล้วก็ติดพอสโคนะฮะสโคจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้เบิ้ลมาติดหลังเดลิกนะฮะเบลลิงแฮมมาที่เจมส์
¿Quién cree, doctor, que marcará la diferencia?
วนนะฮะ แล้วก็ยกไปหาโดกู
Andy Robertson juega en la defensa, pero su estilo de juego es más parecido al de un lateral
ขึ้นโหม่งไม่ได้ แล้ว อีกรอบก็ยังติด นะ ไปฮะสโคเบิลมา
y con frecuencia es el atacante más abierto de su equipo.
ที่เดลเปโลออกซ้ายที่โอเด กาดออก ซ้ายต่อที่เจ้ากัน
Una y otra vez se le ve hacer esos cambios de posición
เซโลติดเด ลิกนะฮะ ไปฮะ โดกู
aportando apoyo.
หักเข้ากลาง ที่กูลิต
Una pieza esencial en cualquier equipo que juega hacia adelante.
เฮ้ยหาช่องนี้โกมิดมาแล้วโกมิดยิงขวาเรียบร้อยโอ้โหมาครับ 1-0 เดี๋ยวมาดูท่าดีใจของเขานะฮะ นี่ครับผมสะใจเป็นหนึ่งทีนะครับแล้วก็ยังไงจะคานไหม เอาละฮะจังหวะนี้คานแล้วครับผมมา <laughs> โอ้โหอาจจะแบบไม่หลอนเหมือนตัวจริงเท่าไหร่นะแต่ก็ AI ถือว่าทำมาโอเคเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับทุกคน ไปเราได้ดูท่าดีใจของโกมิดแล้วนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในคลิปนี้แล้วนะครับทุกคนไปแล้วเอ็มบัปเป้มาที่โอเดกาด ติดเฮ้ยเดลเปโลยิงติดเซฟครับผมโรเบอร์สันยกไปก่อนนะ โดกู โมงคืนมาที่เจมส์ จังหวะนี้ปาดต่อครับผมไปครับโดกูจังหวะนี้มีกุลิตวิ่งมา กุลิตจังหวะนี้คอสมาลูกนี้เอ็มบัปเป้ยิงเอาเรียบร้อยครับผม <laughs> 2-0นะครับโอ้โหว่าจะเปิดให้กับโกมิดนะแต่ว่ามันไปล็อกเอ็มบัปเป้นะครับ <laughs> ก็เป็นสกอร์ไว้ครับสำหรับลูกนี้นะครับ ไปครับพอสโคโยนยาวมาติดซาคาเรีย จะเล่นลูกอะไรเนี่ยเล่นลูกสูตรโยนตัดหลังหรือเปล่า โดกูโอ้โหช้าแล้วเข้ามาที่โอเดกาด จ่ายมาที่เดเปโรเบิร์นมาที่เอ็มบัปเป้นะฮะแล้วคืนไป มาที่โอเดกาดโดนกุลิตแย่งมาได้ครับแล้วกุลิตแทงมาช่องนี้ไม่ถึงโกมิด โอเดกาด เอ็มบัปเป้โมเซล่า โรเบอร์สัน ปาดไป ถึงเอ็มบัปเป้นะฮะรอตัววิ่งจังหวะนี้ไปแล้วครับเบลลิงแฮมโฉบมาได้เอ้าแล้วล้ำหน้าไป จังหวะนี้นะครับโอ้โหสาวแบบ วิ่งทำทางไปสวยแล้ว น่าจะล้ำมือหรือเปล่านะโอ้โหชี้ไปก่อนเลย ไปครับคาซิยัส จะเล่นสั้นหรือเปล่า ยกขึ้นมา เดริกอุ้ยไม่ถึงฮะ เรามาที่โมเซล่าเบิร์นมาเอ็มบัปเป้เป้โหยังได้อุ้ย เปิดมาลูกนี้ โอเค ไม่ถึงอีกชิบหาย สวยกุลิตไปเฮ้ยโอเค มาได้ครับกุลิตมาที่โกมิด
Estaban buscando.
โกมิดเล่นกับกุลิต กุลิตมาโกมิดไป ช่องนี้มาโอ้โห เอา <laughs> ประตูออกมาไม่ถึง
Si habíamos empezado bien,
แล้วเปียโล
pero ya cuántas
มาที่สโค
visto al equipo desmoronarse
โห โอเดกาดหักมาเอาโอ้โหปล่อยบอลมาได้สวยเอาโห เจมเฮีย เตอร์สเตเกนยกขึ้นมา ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงนิดนึงนี่แหละฮะสำหรับ gameplay ที่เขาอัปเดตมานะครับ อาจจะแตกต่างนิดนึงจาก patch ที่แล้วนะครับความรู้สึกของผมนะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปโลมาที่สโค เป้ออกมาช่องนี้โอ้โหถึงด้วยโมเชล่านี่ไงเจอโรเบอร์สันผมวิ่งตัด ไปเอา มาโกมิดไปช่องนี้โดกูหลุดแล้วครับจังหวะนี้หาเข้าซ้ายปันโอ้โห กดผิด กุลิต โกมิดไม่ได้แล้วโอ้โหเข้าซองกาซิยัสนะครับว่าจะปั้นโกมิดสักหน่อยนะครับโอ้โหเสียดายจังหวะนั้นผมกดผิดนะ ว่าจะปั่นแต่ว่าไปกดลูกชูเฉยนะครับพลาดไปฮะจังหวะนั้น โอเคฮะ ไป เปลี่ยนตัวไหมไม่เปลี่ยนดีกว่านะครับ เอาชุดนี้แหละลงไปเล่นดีกว่า ไปเจอกันครึ่งหลังครับ
Muy clara sus intenciones.
ไปครับโกมิดเขี่ยมาที่ซาคาเรีย ซาคาเรีย จ่ายมาที่เนต้าเบิร์นขึ้นไปโอ้โหติดครับผมแล้วเอบาเป้เอบาเป้คืนมาที่เดเปโรสโคแทงมา เปโรออกมาที่โมเซล่าโอ้โหเขาต่อบอลสวยจัด นี่ไง ไปครับสวนกลับได้ไหมโดกู
Que decepciona más es
วนฮะรอเพื่อนเติม
un montón de opciones. Habrá
หักมาที่เจม
próxima vez.
เข้ากลางไปครับที่ซาคาเรีย ซาคาเรียจ่ายมาที่เอมาเป้เล่นกับเบลลิงแฮมเบิลมาโกมิดเข้าขวาโอ้โห โดนกระแทกไปฮะ สวย
Lo tuvo exactamente
ไปไหมฮะโรเบอร์สัน
Nunca le concedieron
มีตัววิ่งหักเข้ากลาง เบลลิงแฮม มาที่โกมิดโกมิดยิงขวาลูกนี้โอ้โหติดอีกแล้วสโคโอ้โหมาได้ครับเดลเปโร เป้โอ้มาออกขวามาแล้วครับโมเชล่าโอ้ เปียโล เอ้ยโอ้ยสวย มาเบลลิงแฮมเข้ากลางมาที่ซาคาเรีย เบิร์นมาที่โกมิด ไปซ้ายครับผมเอ็มบัปเป้เอาหลุดมาได้ครับผมข้างในมีโกมิดเป้วนก่อนโดนบีบ คืนมาที่เบลลิงแฮมมาที่โดกูออกพี่เป้ คืนมาที่เบลลิงแฮม เจ้านี้วนหาช่องครับผมเราจะปั้นโกมิดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ช่องเลย <laughs> แล้วโรเบอร์สันมาที่เบลลิงแฮม คืนมาที่กุลิต กุลิตมาที่ซาคาเรีย โกมิดอยู่ไหนโกมิดโกมิดเฮ้ยเพื่อนโอ้โหแล้วโดนตัด สวยมาใหม่ ซาคาเรียมาที่เจม โดกูมา กุลิตโอ้โหไม่ถึง สรุปไม่ได้ยิงนะครับทุกคน
Y lo vio venir.
เอามาครับ
Llegó sin mayor problema.
โกมิดเข้าขวา สามลูกนี้โอ้โหติดเซฟไปครับผม
El guardameta responde con autoridad.
แหม จังหวะนี้นะครับหัก เข้าขวาแล้วก็ยิง stunning เอ้ยกุลิตนี่ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะครับทุกคนถนัดทั้งสองเท้านั่นแหละนะครับ
Creyó que le había tomado la medida. Corner, el segundo del partido. El equipo rival sigue sin poder cobrar uno.
เปิดไปลูกนี้ได้ดิโคกอู้ไม่ได้แล้วเอ้ยกุลิต ยกมา
Mete la diagonal.
โอ้โหไม่ถึง จะแบบว่าประคองหาช่องให้กับ โกมิดนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เสียบอลสวยดิกยังมาแก้ได้เอ้าแต่เสียฟาวไปฮะจังหวะนี้
Puede contraatacar si está en prisa.
แล้วเขาเล่นมาจังหวะนี้ฮะ เอ้ยโอ้ยโอเดกาด
Un buen pase y esta podría ser la buena.
เนต้า สวย เอ้ยโอ้โหโดนแช่ไปชิบหายแล้ว
Mbappé.
โอเค เตอร์สเตเกนนะฮะ
Rescate, señores, este guardameta ataja todo.
จับเตะขึ้นมาที่ โดกู
Qué increíble reacción para despejar ese balón, con qué calidad.
พลิกเล่นมาได้แล้ว ค้างไป มาครับโกมิดจะติดแต่ก็ยังมาได้ครับผม
Gomis.
โกมิด โอ้โหโดนจิ้มไป นะครับ
Logra escapar de una jugada de mucho peligro.
โมชาร่ามาที่เป้ฮะ
Bueno, el entrenador está mostrando su aprobación por la forma en cómo terminó la jugada.
เดี๋ยวเปโล ออก ล่างมาติด ลิเจมนะฮะ เจมจ่ายเข้ากลางไปโอ้โหไม่ดี อีก
Fue una buena salida, no tengo idea de cómo pudo equivocarse al final,
แล้ว เขาเล่นชิงกัน โอเดกาด
justo cuando todo parecía estar en orden.
มาที่เอ็มบัป เป้แล้วยิงลูกนี้จังหวะนี้โอ้โหน่าจะล้ำหน้านะครับเฮ้ยเขา ทำชิงอันตรายมากนะครับ
No, el banderín está levantado. Me pregunto si es un fuera.
เนี่ยเหลือไปเยอะเลยนะครับสำหรับฝั่งเขานะ เตอร์สเตกันครับ ยกบอลขึ้นไป โกมิดขึ้นโมงลูกนี้สวยครับออกซ้ายไป
La juega hacia el extremo.
เบิร์นต่อ
Linda pelota, que bien lo vio.
โอ้โหเป้ออกตัวมันเอ้าแต่ว่าโอ้โหวิ่งแซงมาได้ครับยกมาโก มิดโค้งลูกนี้เอ้า
Pase cruzado de Gomis.
นึกว่าเข้าไปแล้ว เข้าหน้าต่างนะครับทุกคน
La intención fue buena, pero no la concretó de manera adecuada.
โห เสียดายจัดนะครับ ในลูกโหม่งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับโกมิดนะ
Bastó una jugada para burlarlo. No puedes permitir que te jueguen así.
เพียง แค่ว่า เขาเป็นตัวที่เคลื่อนที่ช้าแค่นั้นเองนะครับ ไปครับผม ขึ้นเทลูกนี้ เบลลิงแฮมไม่ถึงนะ เรามาที่โมเชล่าโดนจิ้มไป
Atención que tiene Musiala.
โรเบร์ตสันแทงมาที่เอ็มบัปเป้เบิ้ลกับโอ้โห
Un minuto, según lo que indica el tablero.
แล้วหมดเวลาไปนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ
El árbitro consulta su cronómetro.
ก็อย่างน้อยเราก็เห็นท่าดีใจของโกมิดไปนะครับสำหรับเกมนี้นะ <laughs> ก็ยิงไป1 ลูกนะครับกล่าวว่าจะปั้นทั้งเกมเลย
Lo lograron. Una gran victoria. Hoy lo dieron todo por conseguirla.
นะครับแต่ว่าลำบากไปนิดนึงนะครับโอเคครับผมก็มาดู MVP นะครับว่าจะ
Acción esté eufórica y enloquecida.
เป็นใครนะครับ
Gomis es elegido el mejor jugador del partido.
สำหรับเกมนี้
Se lo merece por tan increíbles hazañas.
เป็นโก มิดนะครับโอ้โหมีกุลิตเอ็มบัปเป้นะครับที่ มีคะแนน
Marcar tan temprano y de esta forma siempre ayuda a controlar las circunstancias adversas que se puedan manifestar durante el partido.
7.5 เท่ากัน แต่ว่า โกมิดได้ Man of the Match ไปนะครับในเกม นี้นะ สุดยอดมากสำหรับเกมรีวิว ของเขานะครับอาจจะรีวิวไม่ดีเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากเพิ่งอัพมาก็มาอัดคลิปเลยนะครับพอดีไปเห็นตัวนี้มาในแพ็กเจลีก็เฮ้ยดูซิว่าท่าดีใจมันจะเหมือนชีวิตจริงเขาหรือเปล่านะครับก็เลยแลกมานะครับใช้ดราก้อนบอล4ดาวแลกมา โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับก็ทางช่องก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมเหมือนเดิมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ